เอโอ้ยก้จุจี้บ่ก้อยจี้เก็บเก็บแล้าเก็บวางก่อนไล่ปลาใ้องอึดยากเสียบานพี่้องโซ่จุ๊จี้กันนะ นี่กากาทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์ดสกุลสกุลเนาะมื่อนี้พอก็เป็นทางโศกเป็เก่าพี่น้องเอ้ยมื่อนี้กาพอก็เป็นทางโศกแต่เศร้าพี่น้องเอ้ยเศร้าอดิเอโลได้เมื่อนี้นี้แต่ว่ามื่อนี้แม่นโศกสุภาพี่พี่น้องไปขวอยูจี้พี่น้องเอ้ยฮัตตาบาจูจี้มีแต่รู้นี่กาเลยสิพี่น้องไปขวอยูจี้อันทั้งง่ายเพิ่นจมยากพี่น้องเอ้ยอันเพิ่นว่ายากอันปุ่นจูจี้อันใส่มัก ใส่หมักม่วงเบิึงเพิ่นว่าอืมอเพืิแซ่บเพิ่นว่าล่ะไปขวายจุจีเบิ่งนะเพิ่นว่าเออทั้งแม่อยากลูกสาวก็สิจัดให้ย,ยังไงโอ้ยโอเคสิได้บ่จุจีก่ะไปกําลังใจให้แม่น้องโซกในเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าไปขวายจุจีมื้อนี้ก่ะไปกับน้องโซก2คนพี่น้องอเลยส่วนตากับยายเพิ่นก็ลงกจบสวนย่านหัวเข้าสวนเพิ่นนะ่ะนะโอเคแต่ว่าก่อนไปแม่น้องโซก,ก่ะ กราบก็กดเคล็ดท so ีทุกท่านที่เขาให้กระตังใจไม่ลองโซกเนาะมากดใดกดแชร์ตลอดมากอ่ะกราบขอก็กดได้ลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรุ่นไปนั่น้องโซกกน้องโซกพี่น้องเอ้ยว่าสิได้บ่จุจีรอบเช้ามื้อนี้เนาะไปดีดเพียบไปดีเด้อจะใช้ไม้ไส้ดูดีดสุกีไปขวายจุจีกับน้องโซกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กัสิได้บ่จุจีเนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งนํากันพี่น้องเอ้ดีดโดยดุโดยดุน้องโซกสิพาไปขวายจุจีพี่น้องเอ้ยบดนี้ไป เดี๋ยวย่างย่างย่างาอคายจุจีกะเทวาทงนาเลไพี่น้างเอ้ยทงคุงขวดีอยวเอาสิาะไปเทวนะน้องโซก็ไปคนถือคู่ยางถือกระคู่เลยน้องโซก็นด้สิไรอยู่วะจุจีเพราได้ปนสุ่ายกินรอบเสาอนี้เนาะย่งลูกฮาดิ อู้นี่เด็กข่อยจุจีลูกนี่ควายจุจีเห็นแล้วมีอยู่บ่มีบ่ลูกน้องโซก็นควายจุจีเด็กเอ๋ยแม่นบ่ควายจุจีลูกบ,า,บางเดี๋ยวมันน้องโซกข่อยบางก้อน

Cái đậu to đục nhá, hai đậu bên đục không? Cối yên bố mê ăn lụt với nhau Mên Ăn đê Thấy lụt Đôi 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 Thấy lụt Đê Úi đục sổ khiến quấy cho chi đeo lụt Đi ở khút cái đó lụt lơ Ừ Úi Ừ ừ Úi chi bỏ Khói ôi hồi, ôi bông cút, nè, đó móng. A mi, nè, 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 nè,

Like. <laughs> Ui, sushi mà, thì nó men. Ui. Tớ nó. Tớ nó mẹ, nhìn. Lại tớ nhai Tớ nhai. Ui, hỏi <laughs> <Tốt nổi. cười> โอยไยไยตัวใหญ่เลเลตัวตะเป็นไหลโอ้ยน่ะอีหยังลูกเอี่ยมช้ำ อะไรลูกโอ้ยควายจุจีน้องโซกมันอดีเห็นแต่ควายจุจีมีบะลูกควายตีควายตีฝุ่นสมุนเป็นกระไล่อดีเหรอเดี๋ยวควายบางคนเดาว่ามันมีบ่เด้อข่อยบางคนเก็บเก็บเร็วเก็บอู้จุจีหน่อยไล่ดีนี่

ตัวใหญ่ต hmm. <c oughs> oh, hey ัวให่ดีเนาะบ้ด็เบิ้ไปห้ามันไปนี่ไม่ไปหิวโก้คุกไปไซร์ลูกอ้ยน้องโซตาดีดีเห็นตัววยจุจีป่ะนี่มึงแม่ควยก่นนะกเลเออโอ้ย ลูกบอกเอ็มชิ้นไปชิ้นยิ่งใหญ่ไปสิโดยเอาใส่กระคูอันไม่เปิดห้ามาอีกมาอีกเบิร์ตแล้วเบิร์ตแล้วเครื่องที่ดีใช่เนื้ออืองั้นบังมันมีป้องพอนั่งบังดิโอชิ้นหน่อยนี่หน่อยแล้ว เอามาปนานอปนอน้อยพีพีพีเบิดแล้วมีต่ควายหนึ่สตพี่น้องเกิเบิดและปะาไม่รู้ปะโดยหาไม่ปนะใส่ โกตานโกตานโอ้ยโกตานกับหูจ่ากินได้บ่หมากมันลูกกินหมากเช้บอกกินหมากมันแซ่บโอ้จะเคยกินบ่ลูกมีตุ๊กโอ้จะเคยกินเนาะโอ้หูพันยังเล่โอ้หูพันพากินเพื่อนว่าว่าอหูเป็นน้องโซ่กันนะโดยดูไปไปไปหาควายจุจี้ต่อปะไปไปหาควายจุจี้เนาะใส่ลูก โอ้ยตัวหนึ่งสองตัวเพื่อนวาใสา่ลรอโอ้เห็นปิ่นโอ้คยจีโอเคยจีใช่ลูกโอ้แมนความเพื่อนดีพี่น้อนวะดีเคยจีเพื่อนว่า อุ้่จะรบี๋วางไงอีก มันออกพื้นดควายนี่ปอาควายตัวใหม่นกนะุยลูกแกกาลูกออนะยังดอกคุณาจจีกัน้องสหน่อยแต่ว่าจุจีก็อะไรลา้เติมในจังหน่อยเลยนะโอ้โหโะแทวตรงนาแต่ว่าอากาศบ้านไม่น้องสไเลซคึมๆหนอยคือฝนชิตกเลยก็สิว่าท่นบอแต่ว่าก็หยิบหยับยบมากจังหน่อยแต่ฝนก็ ขยันผลที่ตรงแห้งพี่น้องเอ้ยมาหนีิตอนนี้การน้องโซกเลยยางน้องมาหอดสวนกับน้องโซกพี่น้องเอ้ยจุจี้กะโอ้ยเบื้องหินลากก่อนไล่โบราณพี่น้องอึดยากเสียบ้านแม่น้องโซกจุจี้ขนาดนี่มาให้ย่ายเบื้องล้วปลาเม่ได้เส้นอะไรละปลาโอ้ยพ่นพ่นแล้ววะพ่นก็ชีเสียอยู่เส้นหมวกมัวแค่น้อยน้อยนึงกระป่นนี่แค่นี้พ่นอยากนี่กระลงไปเก็บหมักแปรอะผัว่ับมาสิต้มหมักแปรอะประกาศให้พ่นจุจี้เพื่อนว่าเดาประกาศที่เขาเดาก็สิลงหาเห็ดเบี้ยพี่น้องเอ้ย พว่านสีปูหมักทั่วปูหมักทั่วอีกเพราะว่าซุ่มปูก้อนมันก็ขึ้นเครือไก่ที่เป็นมากแลแนะเห็ดก,กินรอบเศร้าพีหน่อยแต่ว่ารอบเพล้นกระผมเล้เห็นแยก,กแก้วอย่างสิบห้าไม้

พุงก่อนใส่บักม่วงก่อนบักม่วงกับแมงสุกอูดเรียบร้อยนี่ใส่บักม่วงเล็กน้อยใส่น้ำปลป๊ดใส่เกลือเกลือเนาะยวน้ำใส่จล็กน้อยก็แต่โอโจ้เดียวนี่ Hom sau nó sau bay bòi. rồi tốm qua quá nhiều khi mà bẹp tinh đi qua nó qua quái gần sau con đeo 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 Tiêu tác tụng một đẹp còn Con kín mà nè phía nội À hắn sao ở đây mà là phôn chu chì chắc nói Ui chu chì ướt khác phía ơi bạn mình nóng sốt Cô chân không cái những đầy đại ải đứa phía nội kín nè ท่ง <s> ่า <ena> ก mm ินกรบายบกตุมนี่ยบกตุมกุ๊บบกตุมกุข้างๆต่างๆหยดบกเขาบักตุมเลยบ่มีแนวกินแนวอยากอือเอาแก่มจะง่ายปนชิจิมงเาหิวเไียอืยบ่มีแนวกิน嘛แกอาักตุ้มบบตุม หูกกิบอกลูกขึ้นเาข้ชาลูกกินข้าว่องหมกันมัพ่อนักการเงนมีเอากลุมอ เด <They are. S 2> <Jean> ีบอวมแปลบุกมอีในมั้งอะไรบ้างะอะไรบ้งเนี่ย บนแหงคุณแหงเพิ่งพายเรือผุพพายเรือลุงตั้งคมนะตั้งมันตั้งมันไม่ไม่มาไม่มาเลย บกม่อตอนนี้ไม่ต้องโซ่คิดเขาเศร้าแล้ว,วกะสิลงมาปูมักทั่วกับย่าให้เพียงโอ้ยเพราะว่าอันเลือดเครือบมักแกงออกที่วันมังงามันก็จะใส่บักทั่วเพราะว่าบักทั่วที่ว่าไม่ต้องโซ่ปูก็ได้ปลาตุกขึ้นเนครือบแอล้วเป็นโอย้ยเขียวน่างามเลย เพราะว่าปีนี้ก็เป็นฤดูที่ว่าปิวปูมังแตงบ่อไรนะปูมังแตงกับปูบ่อพ่อเทไรมันก็เป็นใบเลายไพี่น้องเอ้ยหางหักษาบ่อไรอจ่างเนี่ยไรก็บูหูหรือว่าเป็นน้ำปีบางปุยกับปูไรบางปีกับปูบ่อไรนะแต่ว่าบักทั่วกับงามเลยมันนีู่ขึ้นเคลื่อนเลยโซโซหมากแน่จะน้อยเลยสิเป็นปลาเบี้ยสลัดย่าเพิ่นออ้ยปลาตุ๊แต่ว่าเขาจะเอาไปขายบอเบิร์นเขาจะไปเอาแนวไอ้ปผูปิดานะมึงนี่มันเป็นหลอกงามอะไรหลอกสลัดพี่น้องเอ้ยนี่ ายเราเสียวบเห็ดไนบักทั่วค่ะสมก้งามแต่ว่ากระโพดกระเกลเลยวไรโดยแต่ว่าายเป็นบมูหลาหักเพื่นสิทธาหักไปขายอันส่วงไปตลาดนี่

บาดุตายบาดตรงสามบานหายนั้นบาบ่สามบาดประชามเออบาดสามก็ดีเนาะเฮ้ยาบบ này cái vuông vuông màu đen đấy. nó Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ เอองรากเะฮะต้กระถิ่งายวาี่่ยามากูที่มันุ้เป็เบิดค่อนี้นี่มันได้น้ำหงนามันจะหาเงินเดินดี เดี๋ยวมาคอไอ้ยังน <S Durch tus k> ี่จะคอว่างดอกแล้วเห็นว่ามาทีนมันไปบ่อ่ะไ้ไปบางเอาขิงค่ะ Đừng đụng vào con con để sao lạ đâu Đụng sao lạ đâu Sao lạ vào con con Đừng đụng vào con mà Mẹ có con mẹ đâu Chứ mẹ đôn mẹ nó ตอนนี้ไม่น้องโซกปูกันเลประมาณอันสี่ของพี่โอ้ยปลาตัวกะบาเลดแห้งอะไรปูทั้งย่ายกายย็ใช้ส่วนๆวน,นะเดี๋ยวสิขึ้นหาปักพรก่อนพี่โอ้ยปานี้ตอนนี้กาไม่น้องโซได้ขึ้นมาเทิงเถียงนี่พี่โอ้ยปลาอากาศาเลดมึนฮัตตะบักขึ้นยู่งบางเศร้าใจว่าเลดออกมาคนละเพื่อแต่เพื่อแต่พุ่ยบางเศร้าในการกินข้าวกากระปุนจุจีพี่โอ้ยแล้วก็ต้มบางเป็ด โอเคอันแต่ว่าคลิปนี้การเมนต์โซกับศิริโกปิดไปเพียงสานีก่นนอนเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เขาจ้งพ่อกันไหมแต่ว่าผู้ใดที่ว่าเขาวบงไม่ไก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พาไปส่งของแม่น,อน้องโซในเด้อพี่น้องเดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแต่ว่า,าผู้ใดกต์ยากพลาดคลิปไม่ไก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามพาไปส่งของแม่น,อน้องโซในเด้อพี่น้องเดอ้อ